นี่คงได้เวลาเนาะ พ่อขาวแม่ขาว ก่อนเดินทางคณะทีมสวด 4 ส.บันเทิงธรรม ลำน้ำโขง ซึ่งเดินทางมาจากโพนพิสัยหนองคายเฮา มีกระผม หรืออาตมา ส.สุพจน์ ส.สมพร ส.สิงโต ส.สิงหา รวมกันแล้วก็ได้เป็น 4 ส.บันเทิงธรรม ขอน้อมนำกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระทางอำเภอสังคม หรือตลอดทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มาร่วมในงานสมโภชฉลองอุโบสถในค่ำคืนนี้ สวดพุทธาภิเษกตลอดคืน ฉะนั้นถ้ามีสิ่งประการใดผิดพลาดไปโดยกายวาจาใจ ทางคณะทีมสวดพระพิธีธรรมก็ขอกราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอถวายเคารพไว้ ณ โอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับกระผม สาธุ พ่อขาวแม่ขาว ก็สุขสำบายมั่นเสมอมันดอกเครือเก่า มื้อนี้คณะทีมสวด 4 ส.บันเทิงธรรม คิดฮอดซุมหมู่เจ้า กินข้าวกะบ่เหลือ ก็ขอต้อนรับเนาะ พ่อขาวแม่ขาวญาติธรรมทุกสายที่ได้มาร่วมกันในบ้านสังกะลี อาตมาอ่านชื่อวัดยาก เอิ้นชื่อบ้านดีกว่า เพราะมันคุ้นเคย สังกะลีวัดจั่งซี้ มันคือเอิ้นง่ายกว่าชื่อวัดอยู่เนาะ บ้านสังกะลี อาจารย์พระครูทรายเพิ่นนิมนต์ไว้ตั้งแต่โดนเติบแล้ว เลื่อนเทื่อหนึ่ง ช่วงนั้นโควิด ในมื้อนี้ในปีนี้ก็ได้มาร่วมในการฉลองอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่หลังงามในค่ำคืนนี้เนาะ ฉะนั้นทีมสวด 4 ส.บันเทิงธรรมก็จะได้บริหารเวลากับคณะออกตนญาติโยมพ่อขาวแม่ขาว จนกว่าจะได้เวลา พระครูทรายเพิ่นว่าลงประมาณตี 4 ครึ่ง ประมาณนั้นเด้อแม่ออกเด้อ เวลาเพิ่นกำหนดให้ลงประมาณนั้น เป็นห่วงแต่แม่ครัวนะว่าเนาะ ลงตี 4 ครึ่ง พระครูสิงห์เพิ่นก็จะได้ฉันข้าวต้มแล้วเนาะ ประมาณนั้น มีบ่บุนี่ข้าวจี่ทางพี้เนาะ ของเว้นเห็นหลายอยู่เด้ล่ะ เนาะ ยามมื้อเช้าเหลือให้พระบ่บุนี่ <laughs> เสียเปรียบแม่ชีตอนนี้ละ แม่ออกตีฆ้องให้แน่เด้อ บัดนี้จะได้นำสาธยาย เปิดไปหน้า 73 เด้อ ผู้ใดได้หนังสือแล้วบัดนี้ หนังสือเพิ่นออกมาแล้ว อยู่ด้านหน้าประตูเข้ามาอุโบสถเฮานี่ละ ในภาคต้นก็จะได้นำสวดอยู่สามยกนำกันเด้อ ยกแรกก็สิจากหน้า 73 จะไปหยุดหน้า 83 ในยกแรกของภาคต้น หลังจากนั้นก็หยุดสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็คาถาต่างๆ ก็ทั้งนี้นั่นก็สิบริหารเวลาให้ตามครูบาอาจารย์เพิ่นได้กำหนดไว้นั่นล่ะเนาะ บัดนี้ก็ให้พ่อเก่าแม่เก่าญาติธรรมทุกท่านทุกคนได้ตั้งใจสาธยายคาถาพุทธาภิเษกไปพร้อมเพรียงกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สานัง พุทโธ ภะคะวาติ เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา พุทโธ วิยะพุทธโน ปัมปิ มหาเตจัง มหานุภาวัง ภะวะตุ ยาวะ สาสะนัง นิสสังสะยัง โส โข โน ภะคะวา มนุสสัตตัง อัตถวิภาคินี หาระสัมปันโน นิสสังสะยัง โส โข โน ภะคะวา ทานะปารมีสัมปันโน นิสสังสะยัง โส โข โน
ภะคะวา ทานะ
อุปปารมีสัมปันโน นิ Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānaparamatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlaparamatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammaupapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammaparamatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāupapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāparamatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyaupapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyaparamatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramī sampanno Sayaṃ so kho no bhagavā khanti upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khanti paramatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā
saccaparamatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhāna upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā
no nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā mettāpāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho
mettāparamatthapāramī sampanno
nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhā upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhā paramatthapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasa upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā
ตวิชชาระกุณะสัมปันโน นิจจัง สะยัง โสโข ทัสสะพะละญาณสัมปันโน ฐานาฐานะญาณพะละสัมปันโน สัพเพสัง ญาณวิโมกขสมาธิสมาปัต
Aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbaveramatikkanto, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbuto. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā
Mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato
ayaṃ, mārassa ca
pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ,
padakkhiṇaṃ
manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā, rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittaṃ
sukhaṃ
pariharantu yathārahaṃ. Iti cullajayasiddhimaṅgalaṃ samantaṃ.